พรรคก้าวไกลแถลงผิดหวังสสรบคว่ำร่างแรงงานฉบับเสี่ยซัดไม่สนใจนายทุนละเลยความเป็นมนุษย์ 7 มีนาคมที่รัฐสภาสสพรรคก้าวไกลนำโดยนายเสี่ยจำปาทองสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลแถลงภายหลังที่ประชุมผู้แทนราษฎรวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมา มีมติไม่รับหลักการร่างพระราชบัญญัติพรบคุ้มครองแรงงานฉบับของนายเสี่ย โดยนายเสี่ยกล่าวว่าร่างกฎหมายของตนเสนอที่ประชุมเห็นด้วยจำนวน 149 เสียง ไม่เห็นด้วย 159 เสียง งดออกเสียง 1 ทำให้ร่างพรบของตนไม่ผ่านการพิจารณาในวาระที่ 1 ตนในฐานะ เป็นผู้ใช้แรงงานมามากกว่า 30 ปีและเป็นผู้เสนอร่างพรบฉบับนี้ตนรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากร่างกฎหมาย จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนทำงานในประเทศนี้ให้ได้ดีขึ้น สามารถลืมตาอ้าปาก ได้ด้วยหลักการทำงานพักผ่อนใช้ชีวิตและยังขยายความคุ้มครองให้ครอบคลุมรูปแบบการจ้างงาน รวมไปถึงพี่น้องไรเดอร์ฟรีแลนซ์และแรงงานอิสระ ซึ่งเป็นกฎหมายเปลี่ยนชีวิตของคนทำงาน ที่จะช่วยยกระดับสร้างการดูแลคนทำงานให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล กลับไม่ได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมสภา ผมรู้สึกเสียดายที่ประเทศของเราเสียโอกาสสร้างความเสมอภาคในทางสังคมเสียโอกาสและเสียเวลาในการสร้างความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ อีกทั้งเสียโอกาสที่เพิ่มผลผลิตประสิทธิภาพการทำงาน ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าและคุณค่าให้กับระบบเศรษฐกิจเสียดายที่คนทำงานในประเทศจะยังคงมีความคุ้มครองตามหลักนานาประเทศ ที่เดินนำหน้าพวกเราไปกว่า 10 ปีแล้ว ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาที่สำคัญของผู้แทนที่มีความประสงค์ดี ต่อคุณภาพชีวิตของคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ และรู้สึกผิดหวัง ที่บรรดาผู้แทนของประชาชนมองข้าม การคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ และให้ความสำคัญ เพียงเสียงของบรรดาเหล่านายทุน ขุนศึกศักดินา เจ้าของกิจการ ที่จะได้ผลลัพธ์ ผลกระทบจากแรงงานคุ้มครองแรงงาน ของเรา ด้วยการคว่ำร่างกฎหมายฉบับนี้ตั้งแต่วาระแรกทั้งที่เป็นเพียงพื้นฐานที่ควร ต่อการเป็นมนุษย์นายเสียกล่าว